สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมเข็มขัดหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำเข็มขัดหนังจระเข้สำหรับท่านสุภาพสตรีมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ งานในคลิปวิดีโอนี้ก็เข้ามาใหม่ล่าสุดและมีให้เลือกหลายสีสันเลยค่ะ พี่ๆขาน่าใช้มากน่ามีไว้สะสมมากเลยอะเข็มขัดหนังจระเข้เวลาใช้งานออกมา ยังไงก็สวย ยังไงก็ดูดี ยังไงก็โดดเด่นนะคะพี่ๆค่ะและที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋เนี่ย คุ้มที่สุดหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแล้วงานใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลย เริ่มต้นที่สีเบจครีมนะคะ ตัวนี้นะคะขนาดกว้าง หนึ่ง นิ้วความยาวอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้ว คือน้องเอ๋คัดมาให้กับพี่ๆนะคะ เป็นลายท้องปล้องไผ่ ทุกเส้นเลยอะสวยมากเลยอะค่ะพี่ๆค่ะ สีครีมก็จะสวยเรียบหรูและดูดีมากๆเลยนะคะ ใส่กับกระโปรงกางเกงชุดเดรสใส่ได้หมดเลยนะคะ ขนาดกว้าง หนึ่ง นิ้วความยาว สี่สิบสี่ นิ้ว หนังท้องจระเข้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ราคาหนังท้องจระเข้เข็มขัดเป็นหมื่นนะคะ พี่ๆเป็นหมื่นนะใช้คำว่าเป็นหมื่นเลย แล้วราคาจากน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสีที่หนึ่งคือสีเบจครีมนะคะ นี่นะพี่ๆงานมาใหม่สวยตาแตกเลยนะคะ สวยมากสีสวยมากสีที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขาหัวเข็มขัด ก็จะเป็นหัวออโต้สามารถปรับได้ตามสรีระรูปร่างของผู้สวมใส่ไม่ต้องเจาะให้เสียหนังค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพูพาสเทลพี่ๆขาสีชมพูพาสเทลตัวนี้นะคะถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ทุกคลิปเลยนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะสีชมพูพาสเทลค่ะสวยหวานมากพี่ๆขาดูใกล้ๆเลยคือหนังดีมากดีทุกเส้นสวยทุกเส้นและของแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะผลิตจากบริเวณปล้องไผ่สายพันธุ์สยามสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามซึ่งบริเวณกลางลำตัวอย่างนี้เลยคือบริเวณปล้องจะอยู่ตรงกลางนะคะตรงนี้คือจุด center ที่สุดของเข็มขัดนะคะที่น้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆต่อไป สีชมพูนมว้าวสวยกันคนละแบบนะคะพี่ๆค่ะตัวนี้จะเป็นสีชมพูพาสเทลตัวนี้จะเป็นสีชมพูนมนะคะโดดเด่นแล้วก็ดูดีมากเลยค่ะพี่ๆค่ะสีชมพูนมสวยเห็นไหมโดดเด่นน่ามีไว้ครอบครองน่ามีไว้สะสมพี่ๆจะเอาไว้ใช้กับกระเป๋าตังกระเป๋าสะพายจะเป็นเซตสีเดียวกันนะคะใส่กับชุดสีเรียบๆแล้วใส่เข็มขัดเพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะคะแล้วราคาถูกมากแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะหัวเข็มขัดเป็นหัวออโต้นะมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มของแถมช่วงนี้มีอะไรจระเข้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะของแถมช่วงนี้น้องเอ๋ยังคงจัดให้กับพี่ๆสองชิ้นนะของแถมมีซองจดหมายหนังงูเข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าของแถมมีพวงกุญแจ ได้สองชิ้นเน้นๆแบบนี้ในราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทไม่บวกเพิ่มค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจัดให้กับพี่ๆจุกๆเลยนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีต่อไปเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะพี่ๆค่ะอุ้ย สีชมพูเนี่ยน้องเอ๋มีให้พี่ๆสามเฉดสีเลยนะมีบานเย็นมีชมพูนมแล้วก็มีชมพูพาสเทล เด่นมากทุกเฉดเลยค่ะพี่ๆค่ะอุ้ยบานเย็นก็สวยโดดเด่นมากฉ่ำมากเรื่องของสีสันเนี่ยไว้ใจน้องเอ๋ได้เลยค่ะเรื่องของความโดดเด่นไว้ใจน้องเอ๋ได้เลยค่ะอะไรที่สวยอะไรที่โดดเด่นนี่จัดหนักจัดเต็มให้กับพี่ๆอย่างแน่นอนแปดร้อยเก้าสิบบาทเข็มขัดหนังจระเข้แท้นะคะเข็มขัดหนังจระเข้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ๆค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะว้าวสีม่วงพาสเทลค่ะพี่ๆค่ะสวยมากเลยแล้วมันไม่ได้หาได้ง่ายๆด้วยนะสีที่น้องเอ๋นำมาให้พี่ๆชมวันนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆด้วยนะพี่ๆนะกว่าจะได้มาแต่ละเส้นแต่ละสีแต่ละเฉดเนี่ยมันรอนานมากเลยแล้วเป็นแต่ละสีนี่คือหายากทั้งนั้นนะคะเพื่อความสวยของท่านสุภาพสตรีเพื่อความดูดีหรูหราของท่านสุภาพสตรีน้องเอ๋ก็สรรหามาให้พี่ๆในราคาเบามากด้วยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะของแถมแบบจุกๆด้วยนะคะสีม่วงพาสเทลสวยมากพี่ๆค่ะมาต่อกันที่สีม่วงเม็ดมะปรางม่วงเข้มมีม่วงเข้มมีม่วงอ่อนนะคะหัวเข็มขัดเป็นหัวออโต้นะพี่ๆนะคือเวลาใช้งานกดปุ่มแล้วปรับได้ตามสรีระรูปร่างได้เลยค่ะเวลาใส่กับกระโปรงกางเกงอะไรอย่างเงี้ย นะอ่าหรือว่าใส่กับชุดเดรสนะคะพี่ๆค่ะสวยค่ะสวยแน่นอนโดดเด่นแน่นอนเข็มขัดหนังจระเข้เนี่ยพี่ๆแค่เห็นตารางก็รู้เลยว่าอุ้ยนี่ของจระเข้แท้เลยนะโอ้โหพี่ๆค่ะสวยโดดเด่นดูดีเวลาพี่ๆใช้เนี่ยสีสันเนี่ยตัววัตถุดิบโดดเด่นอยู่แล้วแล้วเราใส่สีสันสวยๆให้อีกเนี่ยพี่ๆเพิ่มความสวยเพิ่มความโดดเด่นนะคะชอบสีไหนทักมาได้เลยเนี่ยพี่ๆดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสีต่อไปเนี่ยเนี่ยสีเขียวตองอย่างเงี้ย สุดยอดไหม <laughs> สุดยอดมากค่ะสุดยอดที่สุดเลยมีแค่สองเส้นนะสีนี้นะคะพี่ๆขาเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเขียวตองนะคะพี่ๆขาเนี่ยโอ้พี่ๆสำหรับสาวมั่นเจ้าแม่แฟชั่นนะคะใส่กับชุดสีดำเรียบๆนะคะโอ้โห โดดเด่นมากเลยนะคะท่านไหนมีกระเป๋าสีนี้นะคะเลือกซื้อเข็มขัดไปไว้ใช้เข้าเซตได้เลยค่ะสวยโดดเด่นจระเข้สีนี้หายากมากนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะจะเป็นสีพิเศษพี่ๆขา สีพิเศษเนี่ย ปกติราคาเนี่ยจะต่างกันในคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋ให้ราคาเท่ากันเลยพิเศษมากค่ะทั้งทั้งที่ต้นทุนสูงด้วยนะนี่คือสี rose gold ค่ะสี rose gold ในราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นโอ้พี่ๆสวยมากราคาเท่ากันเลยนะแต่ต้นทุนต่างกันนะคะน้องเอ๋จัดให้ราคาเท่ากันเลยค่ะพี่ๆค่ะแปดร้อยเก้าสิบบาทสำหรับสี rose gold สวยจริงท้องปล้องไผ่ทั้งนั้นเลยไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะพี่ๆค่ะนี่ Pink Gold ค่ะ สี pink gold สวยมาก ดูดี พี่ๆดูดี ชอบสีไหนแคปภาพแล้วทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ พี่ๆคะสวยทุกเส้นสวยทุกสีงานใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยค่ะ นี่ค่ะคือสี pink gold นะคะ สีพิเศษนี่ได้เข้ามาสามเฉดสีด้วยกันนะคะ อุ๊ย พี่ๆค่ะ พี่ๆดูค่ะ สีทองคำสีทองคำสวยงามมากที่สุดเลยดูดูดูเลิศหรูอลังการดูดีมากเลยเฉดสีพิเศษทั้งหมดนี้ในราคาเพียงเส้นละแปดร้อยเก้าสิบ บาทของแถมอีกจุกๆ สนใจทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ